แดงลูกล่าง โอ้โหลงนี้ลงเป็นลงเลยนะครับ สู้แบบเต็มตัว ดึงขาวกลับไปนะครับ
ครับ สวยครับลูกนี้ตั้งใจนะครับ
11.
ถอยหลังออกมาตรงๆแล้วหลุดมากินแดงข้างชมพู เล่นดำแล้วก็ต่อแดงข้างชิ่งเนี่ยนะครับ ขาว
อ้าว โอ้โหไม่ดี จนเห็น
ครับ
กับขาวพลาดครับโอ้โห
ใช่ครับ ลูกนี้เขาน่าจะกินหลุมกลางซ้ายนะครับแต่ถอยหลังเนี่ยแรงเกินไปครับ